สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์กิ่งอีซูซุนวนครค่ะ วันนี้นะคะกิ่งอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ Space Cab สองจุดสอง เกรด S นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นค่ะ แคมเปญโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ ออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคารถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวนะ แต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาคันนี้ค่ะ จะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาท เท่ากับราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวก็ไปพาไปชมภายนอกแล้วก็ภายในรถกันค่ะ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำตัดด้วยสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าจะเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ แต่มีช่องไฟตัดหมอกมาให้แล้วลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ ล้อเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะคะ นี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มเลยค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้อ่า Space Cab นะคะ ที่เป็นสติกเกอร์อยู่ตรงข้างแก้มค่ะ เบ้ามือจับจะเป็นสีดำนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ไฟก็จะเป็นไฮโดรเจนเหมือนเดิมค่ะ มีกล้องขนาดถอยหลังที่ built-in มากับเบ้ามือจับ แต่ว่าจะเป็นสีดำอยู่นะคะสำหรับรุ่นเกรด S ค่ะ ยังไม่ได้มีกันชนมาให้นะคะสำหรับเกรด S แต่ว่าถ้าเป็นเกรด L ค่ะ จะมีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดสอง เครื่องใหม่เลยนะคะ Max Force ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันภายในกันบ้างนะคะ เปิดประตูมานะคะ จะเปิดกว้างมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่นแคปนะคะ เปิดได้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าแล้วก็ตอนสองค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่ารับโทรศัพท์ได้ค่ะ
คันนี้จะเป็นยูโรห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีช่องเก็บเหรียญด้วยกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทค่ะสำหรับเกรด S คันนี้ค่ะสำหรับรุ่นเกรด S ของเรานะคะ ก็จะนิยมเอามาแต่งซิ่งหรือว่าเป็นรถบรรทุกนั่นเองค่ะ ราคาย่อมเยาสามารถจับต้องได้ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นหก speed เนาะ เวลาถอยหลังก็จะยกวงแหวนขึ้นแล้วก็ดันไปให้สุดด้านซ้ายค่ะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ มีเบาะแคปแถมมาให้ด้วย ก็จะนิยมมากเลยสำหรับรุ่นเกรด S Space Cab สองจุดสอง ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถ inbox สอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยค่ะ อยากชมรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย